นะข้อนี้ครับอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี ข้อนี้นะครับเขาให้มา ให้สมการมา1ต่อ1ต่อ1แล้วบอกเอา A ผสมกับ B เนี่ยเท่านี้เท่านี้นะ สังเกตใน choice นะครับ หน่วยเป็นโมลต่อลิตรต่อวิหมดเลยอันนี้เป็นโมลต่อลิตร แล้วก็ choice 5หลอกมานะ ทำไง อันดับแรกเลย ถ้าเขามีลิตรเนี่ย มีลิตรไหม <laughs> ลิตรหมายถึงปริมาตรเนาะ เขาบอกว่าอย่างละ2ลูกบาศก์เซนแปลว่า V รวมเท่าไหร่ครับ ต้องสนใจ V รวมด้วยนะ 4 ลูกบาศก์เซนทำเป็นลิตรก็คือ 0.004 ลิตรนะครับ นะทีนี้ อย่างละกี่โมลเนี่ย 0.05 โมลต่อลิตร เอามาแค่ 2 ลูกบาศก์เซนก็เท่าไหร่ครับทำเป็นโมล 0.05 คูณ 2 ส่วนพัน อย่างละเท่าๆกันเนาะ เท่าไหร่เอ่ย นี่ได้ 10กำลังลบ 4 โมล แต่ไม่สำคัญว่ามีเท่าไหร่สำคัญว่าเกิดผลิตภัณฑ์เท่าไหร่ครับเขาบอกว่าเกิดเท่านี้โมล อ่ะ เรา ในเวลา 10 วิด้วยนะ เราหาอัตราการเกิด A B บวกดีกว่า นะ ต้องเท่ากับอะไรครับ โมลต่อลิตรต่อวิก็คือ 1.8 คูณ 10กำลังลบ 5 คูณ อันนี้โมล ลิตรก็คือ 0. ทำเป็น 4 คูณ 10กำลังลบ 3 ลิตร ใน 10 วินาที เนี่ย เป็นโมลต่อลิตรต่อวิแล้วเห็นไหมครับ หารออกมาแล้วเนี่ยได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ 1.8 ตัดกำลังก่อน เหลือ 10กำลังลบ 2 หาร 10 เป็น 10กำลังลบ 3 1.8 หาร 4 ได้ 0.45 4.5 คูณ 10กำลังลบ 4 โมลต่อลิตรวินาที อันนี้คืออัตราของ AB ซึ่งจะเท่ากับอัตราของ A 2บวกกับ B ลบด้วยเพราะว่า1ต่อ1ต่อ1ถูกไหมเพียงแต่อันนี้เป็นเครื่องหมายบวกสองนี้เป็นเครื่องหมายลบนะ แต่ข้อนี้เขาไม่ได้เล่นเครื่องหมาย เรามาเช็คตัวเลขเลยครับ อันนี้ไม่ตรงเห็นไหม ต้องเป็น 4.5 คูณ 10กำลังลบ 4 อันนี้ก็ไม่ถูกต้องเท่านี้ อันนี้ถูกอยู่ข้อเดียว นะ อันนี้ก็ เข้มข้นเท่านี้แล้วก็ ไม่ถูกเนาะเราต้อง เอาวินาทีออกไปเนาะก็ต้องคูณวินาทีเข้าไปคูณ 10 ก็ไม่ถูกอยู่ดีนะ ไม่ได้ นะข้อต่อมาครับ ข้อนี้เขาบอกว่า ถามว่า ต้นไม้นี้เนี่ยดูดซึมคาร์บอนไดออกไซด์ได้กี่กรัมต่อต้นใน1วัน ข้อนี้จริงๆง่ายนะดูเหมือนยาก เดี๋ยวครูคิดวิธีในใจให้ดูไหมดูนะ เขาบอกว่า100วันเนี่ยได้ 8.1 กิโลกรัมก็คือ